เอาง่ายๆอย่าง
ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ไม่แฟร์
ไอไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโฮปเวลเนี่ยผมว่าตอนเนี้ย
ครับ
ผมเริ่มเห็นลำไรนะอาจารย์รักษณ์อาจารย์สุรชัย
อืม
ว่ามันก็กำลังกำลังมาซ้ำรอยโฮปเวลนะก็คือโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ครับ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเริ่มส่งเริ่มเห็นรอยสะดุดในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ส่งมอบ
ครับ
ให้ผู้รับ
ครับ อืม
สัมปทานเนี้ยไปพัฒนา
ครับ
ทำให้โครงการนี้ล่าช้าไปมหาศาลแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ผมว่ามันมันจะเดินไม่ได้ตามตามกรอบของสัญญาที่กำหนดเพราะว่ารถไฟไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้
ครับ ครับนี่ ใช่นี่แหละครับก็คือตัวหนึ่งอีกอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นว่าค่าโง่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนอกจากสำเร็จและเกิดในภายหลังแล้วก็จะคือไม่สำเร็จ
แล้ว เออ ครับ เออ
<laughs> ก็จะคือไม่สำเร็จแบบโฮปเวลเนี่ยนะครับคือตอนนั้นตอนที่ผมอยู่การรถไฟเนี่ยนะครับหน้าที่อันนึงเลยที่ที่
<laughs> เออ ครับ
รัฐมนตรีคมนาคมในขณะนั้นเนี่ยซึ่งมาจากการปฏิวัติเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ท่านพลเรือเอกธีระห้าวเจริญ
อืมทีละห้าเจริญ
นะครับ ท่านพูดท่านพูดกับรักษาการผู้ว่าในขณะนั้นเลยบอกว่าขออย่างเดียวอย่าให้เป็นโฮปเวล
ครับ อ๋อ
อ่าพี่คงจำได้ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพวกอะไรที่มาจากสนชก็ดีอะไรก็ดีลุมถล่มเลยนะครับว่า
ครับ
โอ้ยมันไม่ได้หรอก
อืม
อ่าไอ้ตรงนี้มันสร้างได้ยังไงมันผิดนู่นผิดนี่คือจะทำให้โครงการมันล่มสองอัน
อืม ครับครับ
สิ่งที่พวกพวกอ่าตอนที่ปฏิวัติบิ๊กบังเนี่ยอ่าคนที่มายุ่งกับการรถไฟมีสองเรื่องคือเรื่องต่ออายุเซ็นทรัล
เออ
อ่า
ครับอืม
ต่ออายุเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็แล้วก็เรื่อง
อืม
Airport Link ว่าจะเอาให้มันผิดให้ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยสองโครงการนี้ก็ไปได้ด้วยดีไม่เสียหายนะครับเพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีชัดเจนครับว่า
ครับ อืม ครับ อา ครับ
ต้องไม่ต้องไม่ให้สะดุดต้องให้มันวิ่งให้ได้นะครับเพราะนั้นนั้นก็ก็ก็กลายเป็นว่าก็ต้องทำทุกทางเพื่อให้มันจบซึ่งสุดท้ายก็จบและจบได้ดีด้วยนะครับแม้ว่าจะเรียกอ่าอะไรเรียก
อืม อืมอย่าให้ซ้ำรอยโฮปเวล ครับ อืม
เงินค่า ก่อสร้างล่าช้าจากเอกชนไม่ได้แต่ก็ถือว่าก็ก็ก็ยังมีเขาเรียกว่ามี
อืม ครับ อืม
good story มาให้เดินต่อกันซึ่งต่อไปไอ้ Airport Link ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟไอ้ความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับเพราะว่าโครงสร้างมันวิ่งด้วยกันได้อีกอันหนึ่งคือ
อืม อา ครับ อา
Central คือจบไปนานละ
ครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบกว่าละ
อืม
การรถไฟก็จะได้ประโยชน์จาก Central ทั้งหมดเนี่ยนะครับยี่สิบปีเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ฮะ
อืม ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านเท่านั้นเองพี่อืม
เออ
นี่คือสิ่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นะครับครับ
อืม ครับ
อ่า
เออ
นี่คือสิ่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ฟังดูอาจจะเหลือเชื่อแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับยี่สิบปีการรถไฟได้
เออ
สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะครับในอีกแปดปีข้างหน้าก็จะครบสัญญาแล้วก็ว่ากันไปจะต่อเท่าไหร่ก็
ครับ ลองดูใหม่ อือฮึ
ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในโครงการลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันก็อยู่ที่
ครับ
ผู้บริหารในขณะนั้นว่าจะทำให้สำเร็จหรือจะ
อืม ครับ
ขวางคลองให้มันล้มเหลว
อืม
ถ้าขวางคลองให้มันล้มเหลวก็จะเป็นโฮปเวลถามว่าโฮปเวลถ้าได้คนบริหารโครงการที่ใส่ใจจะพัฒนา
ครับ เออ
แล้วให้โครงการประสบความสำเร็จ บริหารจะเป็นยังไงมันก็ประสบความสำเร็จได้ครับครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเรา
อาจารย์ครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมผมจำได้ว่าเอ่อตั้งแต่เสนอโครงการแล้ว
อืม ครับ
เอ่อสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งก็ก็ก็คุยกับพวกวิศวกรเนี่ยว่ามันไม่ฟีดตั้งแต่ต้นเพราะว่า
อืม อืม
ช่วง curve ที่ที่มันจะยกระดับเนี่ย
ครับ
มันมัน slope มันระดับสี่สิบห้าสิบองศาซึ่งมันมีแต่รถไฟเหาะตีลังกาเท่านั้นที่จะที่จะไต่ระดับได้แบบนั้น
อืม <laughs> ครับ
ซึ่งมันมันมันไม่อยู่ในวิสัยที่จะก่อสร้างได้ในเชิงวิศวะ
ครับ มันสั้นไปครับมันสั้นไปครับในทางเทคนิคอย่างที่บอกครับในทางเทคนิคแก้ได้ทุกอย่างครับ
เออ เออ ครับ เออ
อ่าแก้ได้ทุกอย่างทำไงก็ได้เพียงแต่ว่าจะลงทุนจริงหรือเปล่า
ครับ เออ ครับ
นี้ตอบคำถามเรื่องรถไฟสามสนามบินอันนี้ครับเขาก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่าในขณะนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการส่งมอบพื้นที่ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับการก่อสร้างล่าช้าของโฮปเวลที่ทำไม่ได้แล้ว
เออ ใช่มันมีรางออกมาให้เห็น อืม ครับ
clause อันหนึ่งที่ อยู่ในสัญญาเอกชนซึ่ง
อืม
คนที่ได้สัญญาไปเขาก็เรียนรู้ครับว่ามันเกิดความล้มเหลวตรงไหนเขาก็เอามาผูกไว้ครับว่าถ้าส่งมอบพื้นที่ไม่เสร็จภายในเท่าไหร่ล้ม
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
<laughs> มีมีฮะมี
ครับอ๋อ
ครับไม่ทู่ซีไม่ทู่ซี
อ๋อ ครับ
ฉันจะไม่ฉันจะไม่นั่นโทษฉันไม่ได้นะอ่าอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็จะมีภาระซึ่งกันและกันซึ่งมันเกิดมันมันเกิดการเรียนรู้กันมาตั้งแต่สมัยอ่าหลายๆเรื่องนะครับคือโครงการนี้
เออ อ๋อ อ๋อ
ซี พี ได้ไป ซี พี ก็เป็นคนที่เขาเรียนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่ผมกลัวมากกว่าครับพี่บ๊วยพี่สุรชัย
ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
ก็คือรถไฟแก้บนเอ้ยไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงไทยจีนอืม
<laughs>
ที่ไปสร้างแก้บน
ครับ
สามจุดห้า กิโลครับอ่า
<chuckles> ที่จิระ
ใช่ไหมฮะมันสร้างเสร็จเออ
ที่จิระ ที่โคราช
อ่ารถไฟแก้บนอืม
เออเออ
อ่าโคราชนั่นแหละไปสร้างอยู่ในป่า
ครับ
สามจุดห้า กิโลแล้วก็จะพยายามขยายขยายมามาต่อนะครับแล้วก็จะมาเชื่อมกับบางซื่ออีกอะไรอีกเนี่ยซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่
เออ เออ ครับ
ในการประมูลรอบรอบรอบถัดมาเนี่ยจะมีปัญหามากๆแล้วก็ทราบมาว่ามีการร้องเรียนมีการฟ้องร้องมีการทำอะไรก็ไม่รู้ซึ่งผมมาคิดว่าไอ้เนี่ยน่ากลัวที่จะเป็นโฮปเวลสองมากกว่ารถไฟความเร็วสูงสามสนามบิน
เออ เออ อ๋อแต่ไซส์มันสั้น
เพราะรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินมันมีอะไรชัดเจนครับมี right of way ของการรถไฟที่ชัดเจนมีการพัฒนาสถานีของการรถไฟให้สอดรับกับสถานีรถไฟความเร็วสูงมีที่ดินของ
ครับ เออ อืม ครับ
ซี พี ที่เขาไปวางประโยชน์เอาไว้ว่าเขาจะไปขยายอะไรยังไงมีการคุยกับเมืองพัทยาคุยกับอะไรต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาเมืองให้สอดรับ
อืม ครับ เออ ครับ ครับ เออ
เรียบร้อยละในฐานะของ
อา
professional เขาก็คุยกันแต่รถไฟแก้บนเอ้ยไม่ใช่โทษทีแหมผมก็พูดจาไม่ค่อยดีรถไฟไทยจีนเนี่ยนะครับความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยที่ทำไปสามโลครึ่งเนี่ยแล้วก็จะพยายามทำต่อแต่ยังไม่ได้เนี่ยยังไม่รู้ออกหัวออกก้อย
ครับอ๋อ <laughs> ครับ เออ <laughs> เออ มันยิ่งกว่าเด็กเล่นอีกนะ
ครับ ครับ
มิสเตอร์ไทเกอร์จะสนับสนุนไหม
ซึ่งอันนี้โอ้โหยุคยุครัฐมนตรียุคนายกรองนายกคนก่อนนะครับจะเป็นจะตายเอาให้ได้เลยครับเอาอะไรมาไม่สนใจเลยแก้
อ่าฮะ เออ ครับ
กฎในประเทศก็จะเอาแก้ อีไอเอ
เออ
ก็จะเอานู่นนี่ไปผมมาเป็นเป็นเป็นฝ่ายหนึ่งที่ตอนที่ทำออกมาจากการรถไฟแล้วเนี่ย
ครับ
เรามีสถาบันเล็กๆที่เป็นเอกชนแล้วก็พยายามเอาองค์ความรู้เรื่องนี้เข้าไปป้อนให้คนมีความรู้
อ่า ครับ อืม ครับ
ผมค้านรถไฟไทยจีนตั้งแต่ต้นเพราะมันไม่ใช่เทคมันไม่ใช่ความเร็วสูงพี่
เออ
มันเป็นรถไฟหลอกเด็กอืม
<laughs> อ่าฮะเออ
นะครับแต่ตอนนี้ปรับมาแล้วพอพอเราพอเราจิ้มไปว่าเขาบอกว่าต้องวิ่งสองร้อยเป็นรถไฟที่วิ่งมาจากเวียงเวียงจันทร์จากจากลาวอ่าจะมาต่อนู่นนี่หนองคายมาต่อเลยผมบอกขอโทษมันทำรางเดียว
หนองคาย เออหนองคายพักอ่าฮะ ครับ
ทางเดียวอ่ะ
เออ ครับ
ทำทางเดียววิ่งเร็วไม่ได้
เอ้า เอ้าเออ
สองก็คือไม่มีรถไฟความเร็วสูงที่ไหนขนสินค้าฮะมันบอกว่ารถไฟความเร็วสูงขนสินค้าแล้วก็ขนขนขนคนนะครับรถไฟความเร็วสูงขนคนอย่างเดียวครับขนสินค้าไม่ได้
เออใช่ ขนคนด้วยเออ ใช่ใช่ใช่
เพราะสินค้าหนักกว่าคนไม่รู้กี่ร้อยเท่าคูณความเร็วเข้าไปอ่ะพี่มันคือ atomic bomb ดีๆเลยถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้น
เออ ใช่ อืม ครับ
รถไฟขนสินค้ามันวิ่งเร็วไม่ได้เพราะมวลมันเยอะคูณความเร็วเข้าไปมันจะกลายเป็นระเบิดมหึมาเลยเวลามันกระแทกเวลามันชนนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการทางอะไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้มัน
อืม อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่ ใช่เออ อืม
มันถึงบอกไงเป็นรถไฟแก้บนไงพี่เออแต่ผมก็เพราะนั้นในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะทำรถไฟมาขนสินค้าอ่ะอีกเรื่องนึงแต่อย่าเอาความเร็วสูงมาหลอกเด็กครับเพราะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมันมีความรู้มากขึ้นและโดยเฉพาะเวลาผมได้ยินเนี่ยผมก็จะพูดตลอดพี่เพราะผมถือว่า
เออ ครับ อืม ใช่ เออ <laughs> เออ ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องหยามกันนะมัน
เออ
มันถือว่าเราโง่เหรอมันทำแบบเนี้ยนะครับอันนี้ผมถือว่าหยามกันและไอ้คนที่พยายามเอาเรื่องนี้มาหลอกเด็กเนี่ยผมคิดว่าใช้ไม่ได้
ครับ เออ เอ๊ะพวกพวก พวก นักวิชาการวิศวะระบบรางเนี่ยไม่ออกมากระโตกกระตากอะไรกันบ้างเหรอเงียบกันไปหมดเลยนะ
ครับ ครับ ก็มีสองกลุ่มครับกลุ่มที่เขาออกมา
เออ
ออกมา ให้ความรู้ก็เยอะนะครับแต่กลุ่มที่ไม่รู้เรื่องแล้วออกมาพูดมากเยอะกว่าพี่
ครับ เออ ครับ อ๋อ ครับผม
ครับ อยากมีซีนอยากมีซีนครับ
อ่าฮะ
ครับ
ครับอาอาจารย์สุรชัยจะเติมอะไรอีกไหมครับวันนี้เรา
ไม่มีแล้วผมผมฟังแก้บนก็แย่แล้วแต่ผมว่าเขาแก้บนถูกแล้วนะเพราะถ้าเกิดเดี๋ยวแก้บนเสร็จเดี๋ยวจะไป
แก้บน แก้ร่างด้วยอุจจาระใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวแก้ร่างเพราะว่าจะไปลงภาคใต้แล้วจะต่อต่อ
<laughs>
ทำภาคเหนือให้ภาคอีสานตอนบนก่อน
ครับเออ
แก้บนของอาจารย์
อืม
เออแก้บนก่อนแล้วค่อยลงลงล่างอ่าฮะ
คือตอนนี้ทั้งหมดเลยคือมันก็เป็นเรื่องที่ผมส่วนตัวผมมองเป็นเรื่องอนาคต
ครับ
มันยังยังเกิดไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรุนแรง
ครับ
อืมอืม
นะครับไอ้ไอ้ทางรถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ย
ครับ
เอ่อมันยังไม่เกิดเพราะว่า
อืม
เอ่อไข่แดงมันน่าอยู่ที่มักกะสัน
อ่าฮะ
ยังไม่มีการเวนคืนยังไม่มีการก่อสร้างยังไม่มีการทุบ
ครับ อืม
ก็ก็ยังเป็นเรื่องอนาคต
อืม
ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเขาคงอยากช้าด้วยนะมั้งโควิดมาพอดี
ครับ ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
แต่ว่า ไอ้ไอ้อะไรไอ้ไอ้รถไฟแก้บนเอยอะไรเอยเนี่ยแก้บนเนี่ยผมว่า
อ่าฮะ
ผมว่าความสำคัญก็ลดลงเพราะมอเตอร์เวย์ไอ้โคราชมันเสร็จแล้ว
อ๋อบางปะอินโคราช
บางปินโคราช
ครับ
ก็จะช่วยไปได้เยอะ
อ่าฮะ
อืม
ผมสนใจอยู่เรื่องเดียวคือ
ครับ
เอ่อรถไฟฟ้าเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย ทั้งสายลาดพร้าวทั้งสุขอะไรนะสุขาภิบา
<laughs> สีส้มเหรอ
<chuckles>
ล
เออใช่ใช่
เออฮะ
รามอินทรา
เออ
นะครับ
สายสีชมพูสายสีเหลืองอืม
ลำสาลีเป็นลำสาหัสโอ้โห
ครับ
รามคำแหงเนี่ย เมื่อไหร่เสร็จก็ไม่รู้
<laughs> เออฮะ
ผลกระทบจากเศรษฐกิจ คือ
ครับ
คือบังเอิญมีผู้ประกอบการมาปรึกษาหลายหลายรายที่เขาอยู่ในบริเวณนี้แล้ว
อืม
พูดง่ายๆก็คือเจ๊งอะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เวลาเวลาพี่ท่านก่อสร้างเนี่ยพี่ท่านก็จะขยับเปลี่ยนยูเทิร์น
เออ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 
ปิดตรงนั้นเขาเรียกทางเบี่ยงไปทางนี้เบี่ยงไปทางนู้น
อืม
อีเบี่ยงไปอีเบี่ยงมานี่แหละครับ
อืมลูกค้าหา
หน้าร้านหน้าสถานประกอบการเจ๊งชิบหายหมด
อืม ครับครับ
เห็นเลยคือรถมันเข้าไม่ได้
อืม เออไอ้แบบนี้ก็ไม่มีใครไปดูไปแลเขานะมันน่าจะมีการรีวิวแล้วก็เยียวยาให้เขายังไงนะที่ถูกกระทบ
ไม่เข้า ไม่เห็นมีใครรับผิดชอบอะไรเลย แล้วก็กลายเป็น
ครับ
บ้าง
แล้วก็ไปคุยกับแบงก์ก็คุยไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
อืม
อืม
จะไปขอลดหย่อนผ่อนปลนก็ไม่ได้จะไปขอเพิ่มวงเงินก็ไม่ได้
ครับ เออ
มันเป็นเรื่องเหมือน เหมือนซวยนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
อ่าฮะครับ
เออว่าผู้ประกอบการรายเล็กอ่ะเผอิญผมอาจจะไอ้รายใหญ่จะเจ๊งไปสัมปทานเจ๊งไปบ้าง
เออ อืมใช่
คงกระทบน้อย
ครับ
แต่ผู้ประกอบการเล็กมันเจ๊งไม่ได้เจ๊งโดนทีเดียวไป
อืม อ่าฮะ ใช่ใช่
ครับอย่างสุขาภิบาลสามเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยล่าสุดมหาเนี่ย
อือฮึ
เป็น เป็นไอ้ขายยางรถยนต์
ครับ
ซ่อมรถยนต์ยางรถยนต์
เออ
คือพอทางเบี่ยงมัน มันอยู่ตรงก่อนถึงร้านนิดเดียวเนี่ยมันเบี่ยงออกหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
คือรถมันเข้าไม่ได้เลย
ครับ
อืม
พอเบี่ยงมันต้องไปเกาะกลางแล้วออกเลย
เออ ครับ
ใช่ไหม
เออ
เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหนี่เจ๊งโดยที่เขาไม่รู้จะทำไงเลย
อืม
นั่งคุยกันนะนั่งร้องไห้เลย
เออ
ถ้าทำได้คือจริงคือต้องย้าย
เออ เออ
ครับ
ย้ายร้านตัวเองไปอยู่อีกอีกโซนหนึ่ง
อ๋อ เขามีคู่แข่งที่ขายยางวางยาเขาด้วยแบบบางทีไอ้เกมแบบนี้บางทีมันมีการวางยากันนะว่าให้ให้ไปเฉือนตรงนั้นเฉือนตรงนี้
เริ่มต้นนับ อ่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเส้นใหญ่ใครเส้นไม่ใหญ่ใคร
อ่าฮะ เออ เออ
หนักได้ใครเอาโค้งมาอยู่หน้าร้านกูยูเทิร์น
ครับ อืม
อืม
ไปอยู่หน้าร้านมัน
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ไม่รู้แล้ว แต่
เออ
ผลพวงที่มันเกิดตลอดเส้นทางทำรถไฟฟ้ามากมายเนี่ย
อืม
ไอ้สิ่งนี้มันไปเกิดกับผู้ประกอบการรายเล็ก
ครับใช่
ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใคร
ไม่มีใครดูแลดูแลอ่าฮะ ครับ
ได้ถูกนะ
อืม อ่าฮะ
คือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้
ครับ
เอ่อก็ควรจะเยียวยาเขาอะ
ใช่
อย่างน้อยอะเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องดูแลเขาหน่อย
อ่า อืม
เพราะข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เขา
อืม
ไม่ได้สามารถป้องกันแก้ไขอะไรได้เลย
ครับ เอออันเนี้ยก็อาจจะเป็นหน้าที่ของสกหรือสสในพื้นที่ช่วยเป็นเป็นปากเสียงหรือเป็นตัวแทนในการที่จะไปไปเจรจาหรือไปเอ่อเยียวยากันหน่อยก็อันเนี้ยผมว่าบางทีมันก็สร้างความใกล้ชิดระหว่างสสกับผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่หรือสวหรือสก อ่าฮะ
แต่ละท่านจะนึกถึงเรื่องพวกนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับอืม
ใช่รู้สึกพวกนี้หายไปเลยนะครับความจริงนะความเดือดร้อนเบื้องต้นแบบเนี้ยสส
หายไปเลย ครับ
ที่
เออ
อยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องต้องต้องมาดูแลเลยครับ
อ่าครับ
ก็แปลกใจเหมือนกันเรื่องเรื่องการเยียวยาอะไรก็ดีเนี่ยความจริงเนี่ยสสในพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นปากเป็นเสียงได้นะครับว่า
อืม เออ ใช่ครับ
มีใครที่เดือดร้อนมีใครที่เข้าไม่ถึงมีใครที่หลุดสำรวจมีใครที่ไม่รับความเป็นธรรมนู่นนี่ไปอะไรไปก็โดยเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็น่าจะมีบทบาทมากกว่านี้
อืม ครับ อืม ครับ เออ ใช่